สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal Fanclub ครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ หก กันยายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอ่ะวันนี้ถ้าเผื่อท่านใดว่างนะ ว่างหรือว่าไปทำธุระปะปังแถวโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหงนะ ถนนสุขาภิบาลสามนะครับ ไปเจอกันได้นะ วันนี้จะไปยืนบูธนะครับ จะไปนำสินค้าดีๆนะ ไปให้กับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องที่ไปทำภารกิจที่โรงพยาบาลนะคงไม่คงไม่ต้องสงสัยนะไปโรงพยาบาลทำไมนะ <laughs> ไม่ได้ไปช้อปปิ้งแน่นอนนะครับจะไปนำนำนำสินค้าที่ดีมีประโยชน์ให้กับหลายๆท่าน ต่อทั้งตัวเองกับครอบครัวด้วยนะครับ วันนี้ Coway ครับ Thailand by TeeHuay นะ จะไปอยู่ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหงครับ ชั้นหนึ่งนะ ใครอยากเจอกันก็ไปเจอกันได้ เอาว่างๆ เอาสะดวก ไม่ซีไม่ซีนะครับ นี่ฝากไว้ในอ้อมใจนะครับสำหรับ แบรนด์ Subscription อันดับหนึ่งครับ TeeHuay Coway Thailand นะครับทั้งเครื่องกรองน้ำเครื่องฟอกอากาศ เก้าอี้นวดนะครับ และเดี๋ยววันอังคารหน้าจะมีสินค้าตัวใหม่คือ Air Condition โอ้โห ระบบ Subscribe ก็คือพี่เพียงถือบัตรเครดิตครับ แล้วก็ผ่อนชำระสบายสบายหลักร้อยกับ Coway Thailand อ่ะฝากด้วยแล้วกันครับ ทักไลน์กันมา T O N T C R A B ต้นครับนะครับ ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะ ฝากไว้ในอ้อมใจด้วย ทักกันมาคิดถึงไม่ต้องทักนะพี่น้องทักกันในช่อง YouTube เราก็พอนะ เออสำหรับตรงไลน์นั้นขอให้เป็นเรื่องของการสั่งซื้อเป็นการเรื่องของสินค้า ขอแบบนี้นะ เข้าใจกันนะครับเพราะมันเยอะนะไม่ต้องทักมาคิดถึงไม่ไม่ต้อง <laughs> นะครับ เอาทักกันในช่องนี่แหละนะให้เข้าใจกันด้วย ก่อนที่จะไปพูดถึงความเคลื่อนไหวต่างๆนะเอาอย่างนี้ขอเปิดใจนะครับ คือช่วงนี้ เอ ไอ มันเยอะใช่ไหมเออ เอ ไอ เยอะ แล้วก็ก็เลยลองคุยกับ เอ ไอ วันนั้นที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าคุยกับ เอ ไอ เกี่ยวกับช่องตัวเองเนี่ย แล้วก็ เอ ไอ เขาตอบมาว่าไงบ้าง เออ พอพิมพ์ชื่อจริงนะ พอพิมพ์ชื่อจริงทุกคนไปลองใช้ได้ พิมพ์ชื่อจริง เอ ไอ บอกแม่งไม่รู้จัก <laughs> อุ้ย ไปถึงคนใหญ่คนโตนู่นน่ะ ชื่อจริงนามสกุลจริงผมนะ เออ ไปถึงคนใหญ่คนโตซึ่งมันมันไม่ใช่กูนี่หว่า เออ นะ แต่พอคุยกับ เอ ไอ ถามว่า TeeHuay คือใครทำอะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอ่านให้ฟังว่า เอ ไอ ตอบว่ายังไง แล้วก็เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับพี่น้องนะครับว่าช่องTeeHuayเนี้ยเหมาะกับท่านไหมนะ ไม่ใช่ถามว่าไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าท่านจะเหมาะกับช่องไหมเอาว่าช่องTeeHuayเหมาะเหมาะกับท่านหรือเปล่าเอางี้ละกันนะ ความคิดแนวทางการทำช่อง TeeHuay เหมาะกับท่านหรือไม่เออจะได้แบบปรับตัวกันถูกบางท่านอาจจะเป็นใหม่มาอาจจะยังไม่รู้เรื่องนะเข้ามาถึงก็โว้ <laughs> ก็ให้รู้จักกันก่อนเนี่ยอันนี้ เอ ไอ พูดนะ เอ ไอ ออกมาเป็นสี่กระดาษเลยนะครับอ่ะมาดูกัน ผมแค่ถามว่าTeeHuayคือใครทำอะไร เอ ไอ ตอบมาดังนี้นะครับ TeeHuayคือเจ้าของช่อง YouTube ที่ชื่อว่าTeeHuay Channel Arsenal Fanclub ครับนะแสดงว่า เอ ไอ แม่งผู้ชายเว้ย เขาทำเนื้อหาเกี่ยวกับฟุตบอล โดยเน้นไปที่สโมสรอาร์เซนอลเป็นหลัก รวมถึง หนึ่ง การวิเคราะห์ข่าวสารฟุตบอล อัปเดตและวิเคราะห์ข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับทีมอาร์เซนอลย้ำ อันนี้ เอ ไอ บอกมาแบบนี้นะ สอง การพูดคุยกับแฟนคลับ มีการไลฟ์สดเพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแฟนบอล นะ สาม เนื้อหาส่วนตัวบางครั้งอาจมีคลิปที่เกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวเช่นการเดินทางไปต่างจังหวัด ถูกไม่ถูกจริงไม่จริง นะ <laughs> ครับเขาบอกสรุปช่วงนี้ก่อน TeeHuayเป็นยูทูบเบอร์ที่สร้างสรรค์เนื้อหาสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลครับ ย้ำอีกครั้งว่านี่คือ เอ ไอ ถ้า เอ ไอ เป็นผู้ชายแน่นอนนะครับ ผมพิมพ์ต่อว่า TeeHuayคือใครทำอะไร พิมพ์ต่อว่ามีประโยชน์อะไร <laughs> คิดดูแล้วกันแม่งว่างขนาดคุยกับ เอ ไอ มีประโยชน์อะไร เอ ไอ ท่านนี้ตอบว่าTeeHuayคือชื่อเล่นของบุคคลที่ดำเนิน รายการช่อง YouTube ชื่อTeeHuay Channel Arsenal Fanclub ครับ TeeHuayสร้างสรรค์เนื้อหาเกี่ยวกับฟุตบอลโดยเน้นไปที่ข่าวสารการวิเคราะห์การแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสโมสรอาร์เซนอลเป็นหลัก รายงานการวิเคราะห์ข่าวการซื้อขายการการเคลื่อนไหวของทีมนะครับแสดงความคิดเห็นวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นของผู้เล่นและแท็กติกต่างๆนะไลฟ์สดโต้ตอบเพื่อแลกเปลี่ยนมุมมอง กับแฟนๆ สร้างชุมชนสำหรับแฟนๆอาร์เซนอลในการแสดงออกถึง นี่อันเนี้ยชอบ ในการแสดงออกถึงความรักในทีม ความรักในทีม และพูดคุยในประเด็นร่วมกันที่น่าสนใจ ช่องTeeHuayมีประโยชน์หลักๆกับแฟนบอลดังต่อไปนี้ ย้ำ เอ ไอ ประมวลมานะ เป็นข้อมูลที่อัปเดตเสมอ ช่วยให้แฟนบอลไม่พลาดความเคลื่อนไหวของทีม นำเสนอวิเคราะห์มุมมองที่อาจจะแตกต่างออกไปช่วยให้แฟนบอลได้พิจารณาข้อมูลอย่างง่ายและเข้าใจได้ง่ายๆขึ้นนะครับเป็นพื้นฐานให้แฟนบอลได้รวมตัวพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ซึ่งกันและกัน อ่า จับใจความได้ไหม สำหรับแฟนบอลที่รักอาร์เซนอลการได้ตามข่าวสารและการฟังบทวิเคราะห์ จากผู้ที่ชื่นชอบเดียวกัน ก็จะเป็นความสุขความบันเทิง ทางด้านจิตใจอีกทางหนึ่ง TeeHuay เน้นการทำเนื้อหาเน้นความเข้าใจ support ทีม งดคอมเมนต์ toxic ซึ่งช่วยส่งเสริมบรรยากาศที่ดีในการเชียร์ฟุตบอลของทีมอาร์เซนอล TeeHuay เอ ไอ นะ นี่ เอ ไอ ประมวลนะ โดยรวมแล้ว TeeHuay เป็นยูทูบเบอร์ที่มีบทบาทในการเป็นสื่อกลางและผู้นำชุมชนสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอล ผมให้เน้นย้ำนะ เน้นการทำเนื้อหาเน้นความเข้าใจ support ทีม งดคอมเมนต์ toxic ที่ช่วยส่งเสริมบรรยากาศที่ดี กับทีมที่ตัวเองรักก็คืออาร์เซนอล เอ ไอ ประมวลผลTeeHuay Channel Arsenal Fanclub ไว้แบบนี้ นะผมส่งมาให้พี่น้องหลายท่านที่เป็นคนที่รักกันคนที่เข้าใจกันแล้วก็บอกเออตรง ตรงเพราะฉะนั้น เมื่อนำมาเผยแพร่ในช่องตรงนี้แล้ว ท่านใดที่ได้ฟังนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า เอ ไอ แม่งประมวลเป๊ะเลย เอ ไอ ประมวลได้เป๊ะเลย ช่องของผมถ้าตรงกับจริตของท่าน ผมก็ยินดีครับแต่ถ้าช่องของผมไม่ตรงกับความต้องการของท่าน ก็ เข้าใจได้ อาจจะต้อง bye bye ซึ่งในช่วง สองสาม วันนี้มีการ delete ออกจาก Subscribe มีอยู่ประมาณ สี่ห้า ท่าน เข้าใจได้ นะครับ ผมเองอะตั้งแต่แรกละถ้าใครได้ได้ ได้ฟังกันตั้งแต่แรก น้อยมากไง ที่ผมจะเอะอะโวยวายกับทีม นะครับน้อยมาก เพราะหนึ่ง เมื่อเราเข้าใจถึงระบบการทำงานเมื่อเราเข้าใจถึงระบบหลังบ้านของเขาสิ่งที่เรา เอะอะโวยวายมันคือความต้องการจากตัวเอง มันเป็นอัตราของตัวเองที่เราต้องการแบบนี้ แต่ทีมไม่ได้ทำตามความต้องการของเราแบบนี้ มันเลยเกิดความไม่พอใจ อันนี้ ถูกไม่ถูกแต่ละท่านนำไปวิเคราะห์ ไม่ได้บอกให้นำไปคิดนำไปวิเคราะห์ นะครับต้องแบบนี้นะ ประเภท toxic toxic อะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ชอบล่าสุดขออนุญาตพูดถึงนักเตะเราคนหนึ่ง ผมจะไม่พูดถึงใครที่มาเขียนเม้นนะจะไม่ออกชื่อจะไม่อะไรทั้งสิ้น นะครับ ก็มี คอมเมนต์นะมาคอมเมนต์ต่างๆเกี่ยวกับ กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ บูกาโยซาก้ามีอาการบาดเจ็บมาร์ตินเอเดนการ์ดมีอาการบาดเจ็บนะครับก็มีหลายคนก็บอกว่าเมื่อไหร่มาร์ตี้จะเจ็บบ้าง อ่ามาเมื่อไหร่มาร์ตี้จะเจ็บบ้าง บางคนถึงขนาดบอกว่าขอให้มันขาหักทีว่ากากโคตรโคตร พี่น้องได้ฟังได้อ่านอย่างนี้แล้วพี่น้องรู้สึกอย่างไรครับ พี่น้องรู้สึกอย่างไรครับ แยกเป็นสองสองฝากนะ วันนี้ขออนุญาตพูดนะครับพี่น้องหลายท่านเมื่อวานบอกว่าผมอายุเยอะกว่าพี่ที่ฮวยผมขออนุญาตเตือนแล้วกันว่าอย่าไปใส่ใจ ไอ้การที่ไม่ใส่ใจพวกนี้มันจะทำให้พวกนี้แม่งรกช่อง ถูกไม่ถูก เพราะนั้นต้องพูดให้เคลียร์ ว่าช่องมีแนวทางแบบนี้ถ้าคุณคิดว่าจะเข้ามานะเอ้ยมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องเข้าไม่ต้องมาดู แล้วก็ไม่ต้องหวานเจี๊ยบลาเวนเดอร์ไม่ต้อง ไม่ต้องมาหวานเจี๊ยบลาเวนเดอร์ ไอ้พวก toxic พวกเนี้ยผมไม่ต้องการที่จะให้อยู่ในช่อง เพราะนั้นตัดไฟแต่ต้นลมเลยคือใครเข้ามาอ๋ออยากจะ toxic ในช่องที่ฮวยไม่ต้องออก ไม่ต้องดู ไม่ต้องมาพิมพ์ไม่ต้องมาเม้น เนี่ยผมถึงถามไง ถ้ามีคนคนหนึ่งเข้ามาเม้นบอกว่าขอให้มันขาหักทีเถอะกาโคตรๆท่านจะรู้สึกอย่างไร ตอบตัวเองมาแล้วก็เม้นมาในนี้ แสดงตัวตนของคุณออกมาเลยว่า ถ้าคุณได้อ่านเม้นเจอเม้นแบบเนี้ย คุณจะรู้สึกไงช่วยตอบมาให้ผมหน่อย ว่า ช่วยตอบมาให้ผมหน่อยแสดงตัวตนมาให้ผมหน่อยว่าแฟนที่ฮวยในช่องนี้เป็นแบบไหน สั้นๆแค่นี้ โอเคไหม เออนะครับ มีคนประเภทนี้อยู่จริงนะ แล้วผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า พี่น้องที่อยู่ในห้องนี้ เป็นประเภทนี้เยอะแค่ไหน ช่วยผมหน่อยนะวันนี้ขอเลย ขอเลย ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้วันนี้ขอให้มาตอบตรงนี้หน่อย ว่าถ้าคุณได้อ่านคอมเมนต์แบบนี้ คุณจะรู้สึก เช่นไร โอเคไหม โอเคไหมครับ <laughs> อ่ะพูดถึงเมื่อวานเข้าเนื้อหาขออนุญาตบนขอแห้งเลย เมื่อวาน ลืมคู่สเปนเว้ย โอ้สเปนเมื่อวานนี้เตะกับบัลแกเรียนะที่กรุงโซเฟียครับเมืองหลวงของบัลแกเรียสเปนก็มาเต็มที่เลยครับอาดาวิด รายาเราก็เป็นตัวสำรองนะเป็นตัวสำรองของอูไนซิมงส่วนทั้งมาตินซูบิเมนดี้แล้วก็มิเกลเบริโนโอ้โหเฉิดฉาย ซูบิเมนดี้นี่จ่ายหนึ่งผู้บรรยาย ผู้บรรยายชมซูบิเมนดี้เลยว่าแม่ง world class แล้วนะครับตอนนี้ซูบิเมนดี้ผู้บรรยายต่างประเทศใช้คำว่า world class นะไม่ใช่ผู้บรรยายไทยนะ ไม่ดูภาคไทยนะ ผู้บรรยายต่างประเทศพูดเลยว่า killer pass world class นะ ของซูบิเมดี้ในการที่จ่ายไปให้ใครยิงวะ เออนั่นแหละ มิเกลเมโรเมื่อวานก็ยิงประตูได้จากการโหม่ง นะครับแล้วก็เล่นอยู่ในสามอ่าพอสมควรนะครับซูบิเมดี้ได้รับคำชมมากมายเลยทีเดียวนะอ่ะก็ต้องดูกันเพราะว่าเมื่อเทียบกันแล้วบัลแกเรียก็เป็นอดีต อดีต ทีมที่เก่ง นะแต่ว่าช่วงหลังๆนี่โรยลานะไม่ได้เข้าร่วมในรายการใหญ่ๆนานมากบัลแกเรียนี่ดังสุดก็ในปีเก้าสี่ นะครับปีเก้าสี่ที่อ่าอะไรโดนันอะไรซุคอฟโดนอฟ จำไม่ได้เขาจะมีคนเก่งของเขาอ่ะ จอร์จี้ฮักกี้ใช่ป่าวะจำผิดว่าขออภัยไว้ของบัลแกเรียเนี่ยที่เขี่ยเยอรมันตกรอบแปดทีมสุดท้ายอ่ะ เอ่อตกรอบรองมั้งตกรอบรองเหลือแปดทีมสุดท้ายว่าในบอลโลกที่อเมริกา อ่านั่นแหละบัลแกเรียชุดนั้นน่ะเก่งมาก นะครับแต่หลังจากนั้นก็หายสตาร์ของบัลแกเรียแทบไม่รู้จัก นะเมื่อจะต่อกรกับสเปนซึ่งแบบโอ้โห เฮียมินยามาเนี่ยโอ้โห แบบโชว์ฉายอ่าก็ สู้กันไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของ ความสามารถของนักเตะเราสองคนที่ลงไปก็ถือว่าเข้าตานะเข้าตาแล้วโชว์ฟอร์มได้ดีครับสำคัญคือไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นนะเลโดทอสซาก็ลงให้เบลเยียมถล่มอะไรก็ไม่รู้หกลูก <laughs> นะครับหกลูกเบลเยียมอ่าตัวทอสซามีข่าวทีมจากตุรกีจะเอานะเพราะก็บอกทีมจากตุรกี การซื้อขายยังไม่หมดเวลาอันนี้เดี๋ยวไปเช็คข่าวอีกที นะไปเช็คข่าวอีกทีหนึ่งนะครับส่วนเมื่อเช้าเมื่อวานนี้ได้ดู สองกราเบียนเราอ่ะลงเตะให้กับทีมชาติบราซิลนะครับนะเมื่อวานนี้ก็ชนะชิลีไปสามประตูต่อศูนย์แบบสบายสบายนะกราเบียนมาเตลี่ก็ได้รับโอกาสได้ลงทางซ้ายแล้วก็เล่นอยู่อพอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวของกราเบียนมาเตลี่นะก็ ตัวน้องมันตอนนี้ก็พยายามพูดง่ายพยายามกราเบียนมาเตลี่อยู่ในสนามอยู่ประมาณสักถึงนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดก่อนถูกเปลี่ยนตัวออก นะก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกโดย ลูคัสปาเกต้าลงแทนกาเบรียลมาเตลี่นะครับส่วนในรายของ กาเบรียลบากันเยสก็ยืนหลังยาวๆเลยนะเมื่อวานนี้ก็จับคู่กับตัวของมาร์กินยอส ปารีสเซงต์แชร์แมงแผงหลังเขาเมื่อวานคู่เซนเตอร์เขานะครับก็ สบายๆแหละเพราะบราซิลไม่ได้ไม่ได้มีความกดดันอะไรแล้วนะครับเพราะว่าได้ไปบอลโลกแล้วอเมริกาใต้อะไรพวกนี้อเมริกาใต้เอเชียเนี่ยได้ไปกันแล้วก็เหลือของยุโรปที่เพิ่งลงเตะนัดแรกสองนัดแรกแค่นั้นบางทีมสี่แมตช์ละนะครับแต่ว่าในสายของเขาในยุโรปเนี่ยมันมีประมาณสี่ทีมห้าทีมเพราะฉะนั้นก็จะเตะประมาณหกนัดเจ็ดนัดอะไรประมาณนี้นะหกนัดแปดนัด ก็ไม่น่าจะเยอะอะไรเพราะฉะนั้นช่วงที่เหลือเนี่ยกันยาตุลานะพฤศจิกาธันวาไล่ไปจนถึง เกือบจะจบฤดูกาลน่ะบอลทีมชาติก็จะเข้มข้นมากขึ้นนะครับปีนี้ดีอย่าง ทีมอาร์เซนอลเราไม่มีนักเตะที่จะต้องไปเตะแอฟริกันเนชั่นคัพ นึกออกป่ะไม่มีนะอ่าไม่มีเมื่อก่อนเราจะต้องมีอ่าพี่หมึกโทมัสปาเตจะต้องเหนียวหายตัวไปเตะเนชั่นครับ ไอแอฟริกันเนชั่นครับหรือไปเตะบอลโลกรอบคัดเลือกโซนทวีปแอฟริกาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไกลไกล <laughs> นะเมื่อก่อนก็จะมีเอโรนี่นะของอียิปต์นะมีพี่หมึกโทมัสปาเต้นะโอ้ต้องเดินทางไกลๆแต่พูดถึงทวีปอเมริกาใต้ก็ไกลเหมือนกันนะเมื่อวานนี้ในไลน์ของอ่าเปียโล ที่เพิ่งมาใหม่เราก็ลงเล่นให้เอกวาดอร์ด้วยนะลงเล่นให้เอกวาดอร์ด้วยแล้วก็ไม่ซีเรียสเมื่อวานนี้เขาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟเลยนะอ่าไม่ซีเรียสเพราะว่าเอกวาดอร์ก็ผ่านเข้ารอบคัดเลือก ผ่านเข้ารอบสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเปียโลนะครับส่วนเยอรมันนี่ เยอรมันที่ไม่มีคลายฮาแวต เกิดอะไรขึ้น เยอรมันลงสนามเป็นนัดแรกนะนัดแรก ในกลุ่มของเขานะครับมีอยู่สี่ทีมก็จะเตะแค่หกนัด นะจะต้องเตะอีกสามทีมก็ บ้านใครบ้านมันแล้วก็นอกบ้านใช่ป่ะจะต้องเตะหกนัดทีมนี้ก็จะมีไอร์แลนด์เหนือครับมีนอร์เทิร์นไอร์แลนด์มีสโลวาเกียมีเยอรมันแล้วก็มีลักเซมเบิร์กลักเซมเบิร์กนี่ก็เป็นน่าจะเป็นแบบทีมแจกนะทีมแจกแต้มหรือเปล่าเมื่อวานเยอรมันนะโฉมใหม่นะ แพ้สโลวาเกีย <laughs> สองศูนย์ สถานการณ์ไม่ดีนะแต่ว่านะแมตช์แรกล่ะนะก็มีโอกาสเอาคืนนะนะแล้วก็มีไอร์แลนด์เหนือเออไอร์แลนด์เหนือเมื่อวานนี้ก็ชนะลักเซมเบิร์กไป สองศูนย์ เช่นเดียวกันนะครับไอร์แลนด์เหนือเมื่อก่อนนี้ผมก็ชอบนะเพราะว่ามีประตูอาร์เซนอลอยู่ นะแพทเจนนิงแพทเจนนิงถ้าเผื่อใครจำได้นะแพทเจนนิง จะเป็นผู้รักษาประตูของทีมชาติไอร์แลนด์เหนือไปลุย บอลโลกปีแปดสองปีแปดหกอะไรพวกนี้แต่ตอนปีแปดหกรู้สึกไปในฐานะ นักเตะสเปอร์ไปแล้วมั้งตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับก็เยอรมันไม่มีคาอาแวตนะเออ ก็ถือว่าหนักหนาครับเมื่อวาน ฮอลแลนด์เสมอกับโปแลนด์ครับยาคุบคิออก็ลงให้โปแลนด์นะส่วนยูริทิมเบอร์ได้พักนะให้ควินสตินควินสตินทิมเบอร์คู่แฝดลงทำหน้าที่แทนครับเมื่อคืนนี้อ่าเมื่อคืนนี้ ในลายของวิกเตอร์เยลคูเลสครับลงให้เล่นให้กับทีมชาติสวีเดนยาวๆเลยนะแต่เมื่อวานนี้ไม่มีประตูสวีเดนเสมอเสมอสโลวาเนียไปครับที่บ้านสโลวาเนียไป สองสอง อ่าเสมอกันไป สองสอง นะครับตัวของวิกเตอร์เยลคูเลสก็ลงเล่นจน จบเหมือนกันนะ <laughs> เล่นจนจบเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่สามารถมีประตูได้ก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะ ก็ของเราเนี่ยเมื่อวานนี้ อีกคนที่ลงก็คือในรายของ ริคาโดคาราฟิโอลี่นะครับเมื่อวานนี้ลงให้ทีมชาติอิตาลีถล่มเอสโตเนียไปแบบเละเทะเลยนะอิตาลีถล่มไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับแหมยิงกันไปสี่คนนะครับแล้วก็ คาราฟิโอลี่เราเมื่อวานนี้เล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวซ้าย นะเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวซ้ายนะไม่เล่นเล่นแบ็กซ้ายนะนั่นแสดงเห็นเขาก็เล่นได้นะอย่าคุบถึงจะต้องออกไงอย่าคุบถึงจะต้องออกไงเพราะว่าโหมีตัวทางซ้ายเยอะมากเลยนะครับก็เป็นคาราฟิโอลี่นะไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยอะไรทั้งสิ้นนะครับเออนะอ้าวเดี๋ยววันนี้ครับ วันนี้เนี่ยไม่ดึกนะ ประมาณสักสองทุ่ม เฮ้ยไม่ใช่สิห้าทุ่ม อังกฤษมาจับตามองดูอังกฤษเหมือนกันว่า จะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับแต่การเจอแอนดอร่าเจอแอนดอร่าทีมที่แบบแหมถือว่าอาจจะสบายนิดนึงอังกฤษตอนนี้แข่งไปแล้วสามแมตช์ครับมีหกแต้มเตะมีหกแต้ม สามแมตช์มีเก้าแต้มขออภัยสามแมตช์มีเก้าแต้มครับยังไม่เสียประตูให้ใครเลยนะยิงไปหกลูกแล้วสายของอังกฤษมีเยอะหน่อยมีห้าทีม มีห้าทีมเพราะฉะนั้นจะต้องเตะอย่างน้อยๆไม่ต้องเตะน้อยๆต้องเตะแปดนัด นะเตะแปดนัดลงไปแล้วสามเก็บได้เก้าแต้มเต็มวันนี้เล่นกับอันดอร่าทีมบ๊วยโอ้ยเล่นกับอันดอร่าทีมบ๊วยก็แหมไม่น่านะไม่น่าที่จะ มีปัญหาอะไรนะเพราะเล่นในบ้านด้วยอังกฤษนะครับก็จะมาลุ้นกันนะสไตล์ของทั้งไล่จากหลังไปตัวของไมลูอิสสเคลลี่นะครับซึ่งช่วงหลังอ่ะต้องตกเป็นตัวสำรองของริคาโดคาลาฟิโอลี่บ่อยๆจะดูดิในทีมชาติจะได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงเลยไหมนะครับในขณะที่กองกลางพี่ข้าวเด็กแคนไลท์ก็มีโอกาสนะ มีโอกาสทั้งสื่อเนี่ยเขายังไม่ได้มองตัวของ อ่าในลายของไมลูอิสสเคลลี่เท่าไหร่นะครับเขาไม่มองตัวของอ่าริเวลินโตอ่าเป็นตัวของริเวลินโตที่เขาเรียกเข้ามาใหม่นะครับพี่ข้าวเด็กแคนไลท์เนี่ยก็น่าจะได้ลงนะครับในขณะที่ตัวของโนนี่มาดูวิเก้และตัวของเอบิเลชีเอเซ่ก็น่าจะเป็นอีกสองนักเตะของเรา ที่น่าจะได้ลงตัวจริงกันในวันนี้อ่ะก็เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะครับเพราะเป็นการไม่ค่อยหนัก ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ ก็ต้องลองดูว่าตัวโทมัสทูเคิลจะใช้ นักเตะแบบไหนก็กองกลางอาจจะพักพี่ข้าวเด็กแกนไลท์ก่อนไหมนะหรือว่าจะลงใส่เต็มๆเลยเต็มๆไปเลยนะเพราะว่าอังกฤษเนี่ยหลังจากเตะกับแอนดอร่าแล้วนะครับก็จะมีศึกหนัก จะมีศึกหนักในวันที่สิบนะครับที่ต้องยกพลไปเจอเซอร์เบียอันเนี้ยหนักแน่ <laughs> เซอร์เบียเล่นในบ้านดุด้วยกองเชียร์ดุด้วยนะก็เจอแอนดอร่าอาจจะแบบสบายๆก่อนหรือเปล่านะแล้วก็ค่อยไปปล่อยทีเด็ด เรากลัวเรื่องบาดเจ็บแหละนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็คงจะประมาณนี้นะวันนี้ก็จะตามดูอังกฤษนะครับและนอกนั้นก็คงไม่มีใครนะมีพรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็จะ มีเนเธอร์แลนด์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะคู่ดึกก็วันนี้แหละคู่เอกก็จะเป็นอังกฤษนะครับ ก็ประมาณนี้นะข่าวสารตั้งแต่ของเรากัปตันเปนตีในกาบมันก่อนก็รับใช้ทีมชาตินอร์เวย์ด้วยนะครับก็ไม่มีอาการอะไรที่น่าห่วงเท่าไหร่ นะสำคัญคือกลัว กลัวในเรื่องของการบาดเจ็บนะก็ หวังว่า ทุกคนคงจะทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็ คงจะอยู่รอดปลอดภัยกลับมาเพราะว่าในวันเสาร์หน้าที่สิบสามเนี่ยแล้วเราเตะเป็นคู่แรกด้วยนะครับ เราจะมีเวลาพักน้อยกว่าชาวบ้านเขาเราเตะคู่แรกเลยประมาณสัก หกโมงครึ่งอ่ะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบอ่ะในการเปิดบ้านเจอ Nottingham Forest นี่แหละอือก็จะเป็นแมตช์ที่เราต้องแก้ตัวจากแมตช์ที่หลังจากที่เราพลาดจากลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับอ่ะก็คงประมาณนี้นะหวังว่าสิ่งที่พูดไป คงจะ ทำความเข้าใจให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับพี่น้องหลายท่านนะที่ บางท่านอาจจะเข้ามาใหม่แล้วก็ไม่รู้อะไรก็อาจจะนะเราเราเข้าใจกันได้ ว่าแนวทางของช่องเป็นยังไงก็อยากจะให้พี่น้องได้เข้าใจเราจะได้ไปด้วยกันต่อแบบสบายใจนะครับ ชัดเจนนะฝากไว้แล้วกันวันนี้ถ้าใครว่างนะหรือผ่านไปแถวโฉบโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหงนะตรงถนนสุขาภิบาลสามก็ไปแวะหากันได้นะไปนั่งกงเอ้ยไม่ใช่กง <laughs> ไปนั่งเจอกันเออนะนั่งเจอกันพูดคุยกันได้นะอ่าถ้าสนใจก็อย่าลืมครับนี่ สินค้าที่มีคุณภาพมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องกรองน้ำทั้ง Neo Plus ครับทั้งคอเมื่อวานนี้ผมก็ไปติดให้กับลูกค้าอีกสองเครื่องความจริงหน้าที่ติดไม่ใช่หน้าที่ผมหรอกนะเป็นหน้าที่ของช่างครับแต่เราไปอยากไปเจอลูกค้าแล้วก็ไปขอบคุณพี่ช่างด้วยโอ้โหพี่ก็ไปคนเดียวนะแล้วตึกไม่มีลิฟต์สามชั้น <laughs> เมื่อวานก็เลยต้องออกแรงช่วยครับสนุก ทำงานให้สนุกไม่เกี่ยงอะไรทั้งสิ้นแหละนะมีความสุขกันไปนะครับทั้งแล้วก็เครื่องฟอกอากาศด้วยนะแล้วเดี๋ยวจะมีเก้าอี้นวดด้วยนะครับแล้วก็วันวันที่เก้านี้จะมีการ launching เป็นการเปิดตัวแอร์ด้วยโอ้โหพี่น้องเอ้ย ราคาจับต้องได้จริงๆครับน้ำสะอาดอากาศดีกับTeeHuay Coway Thailand นะฝากไว้ด้วยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal Fanclub นะครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ทหารทหารทุกท่านพี่น้องทหารพรานทุกท่านที่อยู่ชายแดนกัมพูชาด้วยนะครับอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยขอให้ทุกท่าน อยู่รอดแล้วก็ป อย่าให้มีอันตรายใดๆทั้งปวงเลยนะครับเพราะพวกท่านสุดยอดอยู่แล้วครับผมฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ <laughs>